ไปดูการซ้อมแผนเผชิญเหตุที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ จังหวัดยะลาได้มีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซ้อมแผนเผชิญเหตุรักษาความปลอดภัยเมืองยะลา สร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในพื้นที่ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจตำรวจยะลา 91 นะคะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดซ้อมแผนเผชิญเหตุรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจ โดยมีพันตำรวจเอกดุลยามานเยนา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธี และมีผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยนะคะจำนวนกว่า
ผบชก 91 ผู้แทนเทศบาล
200 นาย ร่วมฝึกซ้อมและสังเกตการณ์การซ้อมแผนประกอบด้วย 3 มิติค่ะ คือก่อนเกิดเหตุมุ่งเน้นการรับข่าวสารแจ้งเตือน ตรวจสอบบุคคลและยานพาหนะของจุดตรวจ ระหว่างเกิดเหตุเน้นการปฏิบัติตามขั้นตอน หลักยุทธวิธีของหน่วยงานในพื้นที่ สามารถระงับเหตุหรือป้องกันการเกิดเหตุได้ และหลังเกิดเหตุสามารถติดตามจับกุมสืบสวนสอบสวน จนทราบตัวผู้ก่อเหตุนำมาซึ่งการบังคับใช้กฎหมายได้ นอกจากนี้ยังมีการนำเฮลิคอปเตอร์มาใช้ในการซ้อมแผนเพื่อเตรียมลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีอีกด้วย
นายอาซัน เดงรกีนาปลัดอำเภอเมืองยะลาหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคงกล่าวว่าการซ้อมแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้แก่ประชาชนตามนโยบายของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าซึ่งได้กำหนดให้มีการซ้อมแผนรักษาความปลอดภัยเมืองเศรษฐกิจ 8 เมืองหลักโดยอำเภอเมืองยะลาก็เป็นหนึ่งในอำเภอที่อยู่ในกรอบการปฏิบัติและเป็นจุดศูนย์กลางของหน่วยงานราชการเป็นพื้นที่เชิงสัญลักษณ์ที่กลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงยังคงมีความมุ่งหมายที่จะก่อเหตุเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของอำนาจรัฐทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุรวมทั้งสร้างความมั่นใจด้านความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ